สวัสดีครับ เอิ้นดาวกะได้ครับ วันนี้อยู่ที่นิสสัน เค เค ที นะครับ อยู่กับดาวนะครับ วันนี้เดี๋ยวดาวพามาดูรถ Almera VL นะครับ ตัวท็อปเลย สีน้ำเงิน คันเดียวในภาคอีสานแหละ เพิ่งมาลงสดๆร้อนๆ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ อันนี้คือ Almera VL สีน้ำเงิน สังเกตจากไฟตัดหมอกนี่เลยนะครับ สดๆร้อนๆ ลงมาแล้ว เดี๋ยวพาไปดูกัน รอบรถว่าสีน้ำเงินสวยหรือเปล่า อันนี้เลยตัวท็อปเบาะหนังโคเอโมดูเล่นี่เบาะฮอนนะครับเบาะฮอนดาก ตรงนี้รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ตัวใหม่ อันนี้พวงมาลัย soft touch กระจกไร้ขอบ มาครบนะครับ ครบจบไม่ได้โม้โมโมแล้วขายอย่างเดียว อยากได้ก็จองมาเลยนะครับ อันนี้จุกๆ ราคาหกแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท นะครับ นี่ปตั้งในแกะอยู่นี่ไม่แกะกล่องยังไม่ลอกฮอตสติกเกอร์ ลงรถมาสดๆร้อนๆสติกเกอร์ก็ยังไม่ลอก เพิ่งผลิตเดือนนี้แหละ แอบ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 บอกเลย อยากได้ก็จองมา มาดูตูด อันนี้ก็ยังไม่ลอก ครบครบจุกจุกๆนะครับ บอกเลย มาครบแอบนี่กว้างๆนี้ก็ยังไม่ลอก อยู่ครบทุกอย่างเลยนะครับ บอกเลย อยากได้ก็ทักเข้ามานะครับ เอิ้นดาวก็ได้ ทักเพจก็ได้ แอดไลน์ก็ได้ เบอร์โทรก็ได้ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เจ็ด เก้า อยู่นิสสัน เค เค ที นะครับ ขอนแก่น เจ้าเก่าเจ้าประจำนี่แหละครับ โทรมาเลย bye bye เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ